สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เอาบรรยากาศดอกไม้สวยงามมาฝากพี่น้องค่ะพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สีกอจัดต่อค่ะพี่น้องคะอัจฉริยะจัดต่อกรณีที่ป่าไม้ป่าสงวนอย่างที่ว่าตามที่ขึ้นหัวข้อคุกล่ะค่ะพี่น้องคะคุกก็ยังไม่คลายป่าไม้ป่าสงวนอัจฉริยะจัดต่ออย่างที่ว่ารอดไม่รอดก็ดูอีกทีหนึ่งเป็นการติดตามข่าวอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะว่ากับการที่เขาทำการยื่นประกันตัวอย่างที่ว่ายังไม่รู้ว่าผลจะออกมาอย่างไรขณะเดียวกันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในส่วนของป่าไม้ป่าสงวนพญานาคบุกรุกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเหตุผลจะเป็นอะไรยังไงกว่าเรื่องนั้นจะจบเรื่องนี้ก็มาตามมารุมมาตุ้มไหวหรือไม่ไหวรอดหรือไม่รอดเราก็ติดตามรอดูค่ะพี่น้องคะเพราะว่าวันนี้คุณอัจฉริยะลงพื้นที่มุกดาหารลงพื้นที่กกอกชี้เป้าอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะกระชับมิตรอีกทีเป็นเพราะว่ากับการที่มีการแจ้งเรื่องแจ้งราวไว้ร้องเรียนไว้ตอนนั้นพอตอนนี้มันก็อ่าอ่าคลี่คลายในส่วนของโควิดก็สามารถที่จะไปมาได้อย่างที่ว่ามันก็เลยได้ทำการกระชับมิตรว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอะไรยังไงข้อข้อความจะเป็นยังไงต่อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในสิ่งที่เรารอคอยอยู่ก่อนหน้านั้นก็ยังรอคอยเรื่องคดีแต่ตอนนี้คดีก็ถึงขั้นออกหมายจับแล้วผู้รงผู้ร้ายก็ว่ากันไปตามกฎหมายว่าสิ่งที่เขาจะมีการโต้กันแย้งการขัดการหาพยานหลักฐานมาโต้แย้งกันเราก็รอดูนั่นคือคดีกรณีน้องชมพู่ต่อมาก็จะเป็นก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบุกรุกป่าสงวนพรบป่าไม้ป่าสงวนมีการสร้างพญานาคแล้วก็จะมีการตามกระชับมิตรอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะว่าเหตุผลเหตุการณ์อะไรเป็นอย่างไรเราก็มาตามดูกันอีกหนึ่งที่หนึ่งค่ะพี่น้องคะว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบไหนนะคะเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำค่ะพี่น้องขาดอกไม้ไม่แน่ใจว่าดอกอะไรแต่สวยมากๆกำลังเบ่งบานค่ะพี่น้องขาที่นี่สวีเดนตอนใต้เอาบรรยากาศดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำค่ะพี่น้องขารอดูด้วยพี่น้องเด้อกรณีเราก็ลุ้นอยู่ทั้งอาทิตย์ละค่ะพี่น้องขาตั้งแต่ที่มีการออกหมายจับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีการออกหมายจับแล้วก็มีการจับกุมแล้วก็มีการคุมขังแล้วก็มีการอ่าอ่าคุกไปสองคืนสามคืนอย่างที่ว่าแล้วก็มีการไม่แน่ใจว่าจะมีการวันนี้เองก็มีการทำเรื่องประกันตัวยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวแล้วฝ่ายผู้เสียหายแม่สาวิตรีเองก็มีการยื่นคัดค้านประกันตัวอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะเราก็รอลุ้นอยู่ขณะที่มาดามหน่อยทำคลิปนี้ยังไม่ได้ฟังเหตุการณ์ว่าตกลงมีการยื่นฟ้องยื่นร้องได้หรือเปล่าหรือมีการ คัดค้านประกันตัวได้ผลไหมอะไรยังไงเราก็รอดูค่ะพี่น้องคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรยังไงผลลัพธ์จะออกมายังไงโอเคนะคะพี่น้องค่ะเอาบรรยากาศดีๆสวยๆมาฝากแล้วก็ติดตามสถานการณ์ซีกอคนดังเนาะพี่น้องนะเซเลบคนดังอย่างที่ว่าตอนนี้เป็นอาการอะไรยังไงก็รอดูว่าผล ที่ศาลจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติในกรณีที่ ยื่นประกันตัวแล้วก็คนที่คัดค้านจะได้ผลแค่ไหนเราก็มาติดตามดูกันค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ